TradingJob.
สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ เวลาบ่ายสามนะคะ วันนี้มาช่วงบ่ายสามนะคะ แล้วก็มาถึงก็ตีแนวกันเลยนะคะ เราเล่นแนวรับแนวต้านแข็งแรงด้วยการใช้ rejection นะคะ มาถึงก็ดูเทรนแล้ว อี จี นะคะอ่า อี จี ดูแล้วไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาทิ้งไส้ ทิ้งไส้หมายถึงมีความสวิงสูง วิ่งเร็ว วิ่งไปวิ่งมา สามารถแบบว่าพอวิ่งไปแล้วก็โดนดีดกลับมาได้ไกลได้นะ พอเขาทิ้งไส้กันแบบนี้คือแบบ ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตีแนวไว้ก่อน สวยไม่สวยเดี๋ยวมาดูหน้างานอีกที แนวต้านนะคะ ก็ตีที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และตีที่เนื้อที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น ดูที่เขาเป็น พี เอ พี เอ คือ Price Action กับตัวแท่งเทียนกับตัวนั่นเองนะคะ กับไกลหรือไม่ไม่รู้นะคะ แต่กลับแน่ๆเนาะ กี่แท่งไม่รู้ ก็เขามาทดสอบกันหลายแท่งแล้วนะ อันนี้ มาดูแนวรับกันต่อ แนวรับเราก็ตรงนี้เลย คาลิเบตด้วยนะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็นโดจิเช่นกันนะคะ เป็นรูปแบบโดจิเช่นกัน ก็ตีที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นสำหรับแนวรับนะคะ แนวรับมีแรงซื้อเนาะ ตรงนี้เป็นแนวกว้างๆ มีแนวซ้อน เราดูตรงที่เขามาเล่นกันเยอะๆเนาะ มาทดสอบเยอะๆ แล้วเราก็กว้างไปก็ใช้สีขาวเพื่อบอกว่าเป็นแนวซ้อนในโซนนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ตีก่อนถึงนะคะ ก่อนถึงเส้น ก่อนถึงแนวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราดูไม่ทัน เพราะเราดูหลายคู่เนาะ ไปต่อที่ อี เจ ก็แนวเดียวกันเนาะ แต่อันนี้เป็นเทรนลงนะคะ แต่คือแนวเดียวกันคือทิ้งไส้เนี่ยเหมือนกันนะคะ อืม นะดู อี ยู ก่อน อี ยู ได้อยู่นะ อ้าว ห้าวิ ซะงั้น ทำไมชอบเป็น ห้า วิ ไม่รู้ อี ยู กับ จี ยู เนาะ ก็พอๆกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้เขาเป็นเทรนลงเนาะ เราก็ดูที่เขาสามารถส่งกราฟไปได้ไกลเกิน สิบถึงสิบห้า แท่งนะคะ หมายถึงว่าเขากลับมาทดสอบอีกรอบนึงเนี่ย เกิน สิบห้า แท่ง ตรงนี้มีเส้นกิดด้วย แล้วก็แนวกว้างด้วยนะ แนวกว้างมองไม่ค่อยเล่น ไม่น่าเล่นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูอีกที เพราะว่าพอกว้างปุ๊บเราไม่รู้ว่าเขาจะไปเล่นกับแนวไหนเลยเนี่ย เห็นไหม พุ่งทะยานไปแบบด้วยความรวดเร็วมาแนวรับเนาะ ตีด้วยความรวดเร็วเลยวันนี้ วันนี้ก็จะมาเร็วไปเร็วอีกกลับเร็ว อือหือ ทะลุไปขนาดนี้เลยย้าย ย้ายด่วนเลยนะคะ ไปรอข้างบนเลยเนาะ ข้างบนย่อมแข็งแรงกว่าเสมอนะคะ มารอตรงนี้เลย ตรงนี้ไม่มีไส้เนาะ โอ้ย มาดูก่อน ขึ้นทำไมจะข้างขึ้นยาวขนาดนั้นน่ะ แลดูทะลุเนี่ย มา จี ยู นะคะ ก็เช่นกันเนาะ เรารวบแนวนี้เลย ปลายไส้สูงสุดนะคะ อันนี้มีแนวตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ ที่ว่ามาทดสอบไปเนาะ ก็เป็นแนว calibrate นี่แหละ แล้วก็เนื้อต่ำสุดของแนวลงเส้น อันนี้กว้างเลยนะ บอกเลย กว้างขวางมาก กว้างเกินไป อืม มารอตรงนี้อีกหนึ่ง อือหือ อือหือ ตีแนวไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่สวยก็ไม่เล่นแค่นั้นแหละ มา ทรงเดียวกันเลย จี ยู กับ อี ยู นะคะ ใครที่ดู การตีแนวของจ๊อบบ่อยๆ ก็จะเข้าใจ บ้างแล้วเนาะ อืม ดูแลดูเหมือนเขามีข่าวเนาะ มีคู่อื่นให้เราเล่นอีกไหม เขาวิ่งกันแบบนี้วิ่งไม่สวยอะ ไม่ อยากเล่นอะ โอ้กินไส้เหมือนกัน เดี๋ยวดูแล้วว่า ถ้า เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นนะคะ อ่ะ ตีแนวแค่นี้แหละเสร็จแล้วนะคะ ขอใส่ไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ เพราะเขามาเล่นกันอยู่ตรงนี้ คนละแนวกันนะทุกคนดูก่อนนะ อันนี้ก็ไม่ถึงนะ รอดูก่อน อืม อันนี้กดเลยนะ ไม่ได้รอรีเจ็คเลยนะ โอ้โห ดูแล้วจะไม่รอดเนาะ ปล่อยดีกว่า ไม่ขึ้นก็ปล่อยเขา อันนี้เราที่เราเห็นคือเราเห็นเขาเป็นรูปแบบขึ้นนะคะ ก็คือ เอ่อเส้น อี เอ็ม เอ ตัดกับแท่งนี้เนาะ แต่เราอาจจะได้จุดที่ไม่ดีก็ได้เนาะ มันก็เลยอาจจะเดี๋ยวดูก่อนนะว่ายังไง อันนี้เขาเส้น อี เอ็ม เอ มาตัดเข้าแท่งนี้พอดี บ่งบอกว่า เอ่อ แท่งต่อไปน่าจะขึ้นต่อเนาะ อันนี้ก็คือรอให้เขาลงมาลึกๆ เราก็ลงให้เขาให้เขาลงมาตัดที่เส้น อี เอ็ม เอ นะคะ แล้วเขาก็ลงตัดมาแล้วก็มาเจอแรงปลายไส้โดจิข้างล่างเนี่ย แถวโดจิเนี่ยโดนดีดกลับไปได้นะคะ ก็ขึ้นตามแรงเทนตามเส้น อี เอ็ม เอ บอกเนาะ ก็แรงแท่งเทียน แท่งนี้แท่งใหญ่ขึ้น ก็ชนะไปค่ะ วิ่งยาวมากอะ แล้ววิ่งเร็วด้วย อือหือ โดนดีดขึ้นไปข้างบนเลยอะ โอ้ย ปล่อย ไม่เอาแล้ว จริงๆกดตรงเส้นนะคะ ทุกคน ดีนะที่เราไม่เอา จริงๆกดตรงเส้น อี เอ็ม เอ แต่ว่าเขาดีดขึ้นไปติดข้างบนนะ เราก็ปล่อยเนาะ รู้สึกว่าจะโหดมากเลย วิ่งโหดแล้วแหละ อืม ยังไงก็ไม่ทัน โอเค อือหือ อันนี้ อ่า พอดีเราเอาตรงนี้เนาะ แต่ว่าถึงยังไงก็แพ้อยู่ดี เพราะว่าเขาลงมาได้ลึกมาก แรงซื้อเยอะมากเลยนะคะ ก็แพ้ไปเนาะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราตีแนวไปแล้วเมื่อตอนบ่าย แล้วกราฟก็เล่นไม่ได้นะคะ เราก็ไปไหว้พระมาแล้วก็เพิ่งกลับมาก็ใกล้จะสี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงว่าเราจะเล่นได้ไหม ถ้าเล่นไม่ได้เราก็ไม่เล่นนะคะ ก็เห็นกราฟแล้วปวดใจกับกราฟมากเลย อืม วิ่งกันยังไงอยู่ ต้องถามก่อนว่าวิ่งยังไงก่อน คืออันนี้สาม สามกราฟนี้ไม่ได้ตีเนาะ เพราะว่าเขาไม่สวยเลยอะ เป็นสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็วิ่งวิ่งยังไงก็ไม่รู้ ต้อง ก็จะไม่เล่นนะ แต่ก็ตีแนวไว้เนาะ ตีไว้งั้นแหละ แต่ไม่เล่น เพราะว่าเขาวิ่งแรง วิ่งทิ้งไส้ เนี่ยเนี่ย เอ ซี ก็ทิ้งไส้นะ ไม่ใช่ไม่ทิ้ง เนี่ย ดูแล้วทิ้งไส้กันทั้งหมดเลย คือบอกเลยว่าไม่สวยทุก ทุก ทุกกราฟเลย อันนี้เห็นมีหลายเส้นคนละแนวนะ คือเขามาเล่นกันที่แนวนี้เนาะ แต่เราอะ คือเดี๋ยวมาตีแนวนี้ไว้ เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวทุกคนจะงง ว่าคืออะไร เพราะตอนแรกเราตีแนวนี้ แต่ปรากฏว่าเขามาเล่นอยู่แนวเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แท่งเลยนะ คือแบบ แต่เขาทิ้งไส้ไง ระบบไม่กล้ากดอะ กลัวขึ้นเร็วแล้วโดนตบลงมาหรอ โอ้โห หัวจะปวดเลยนะ แก้ไม้ไม่ไหวเลยนะ ยิ่ง กราฟเดี๋ยวนี้ก็รู้ทันเราเนาะ รอ รอก่อน เก็บเนื้อเก็บไส้ให้เรียบร้อยนะคะ ทิ้งไส้แบบเนี้ยไม่สวยเลย ไม่ชอบเลยเชียว ไม่ชอบกราฟแบบนี้เลยเชียว เนี่ย ทิ้งไส้ไปเยอะเกินอ่ะ ก็เลยแบบว่า เล่นไม่ไหวอ่ะ เขาดูสิขึ้นไปอย่างสูงเลย สรุปแล้วมาปิดได้ ล่างเลยอ่ะ อืม จี ยู นี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ วิ่งยาวกันอยู่นะ อ้าว ลงมาแล้วเหรอ อือหือ ดึงข้างบนมาก่อน โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้าโว้ย อือหือ ดูเถอะ ดูเถอะ ดูเอาเถอะ อ่า ลง ที่ทะลุกันมาหมดเลยนะเนี่ย แต่แนวนี้ยาวเนาะ อืม ยาวไปอ่ะ ยาวไปเล่นไม่ไหว ปล่อยเข้าไปก่อน ปล่อยเข้าไปก่อน อยู่ในแนวอีกเนี่ย อันนี้นี่อาจจะลงได้นะ อืม แนวกว้างด้วยนะ ลุ้น โดนหลอกอีกแล้วอะ หลอกเราทำไมเนี่ย อันนี้คือเขาแตะตรงแนวนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเจ้าก็รอให้เขาลงมาแตะแนวนี้เนาะ แต่เขาดูแล้วจะลงต่อเพราะแนวกว้างไง อ่ะ ดูสิ ได้ไหม ไหวไหม โอเค ไหวอยู่นะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาลงมาทดสอบไปละ แต่เขาลงมาทดสอบถึงแค่ตรงนี้ไป แล้วอันเนี้ยเขาก็กลับไปเอาแรงอีกหนึ่งรอบ แล้วกลับมา ตรงเนี้ยมาเป็นโดจิ ที่แบบว่าแค่แตะแนวของแท่งแดงก็โดน ปิดได้เป็นโดจิแดง แล้วคราวนี้ก็รออีกแท่งหนึ่งเพราะว่าเขายังไม่ทันถึงแนวดีเนาะ เราก็รอให้เขาลงมาที่แนวดีๆหน่อย อันนี้เขาเข้ามาจิ้มที่แนวนี้นะ นี่ ไส้ของแท่งเขียวนี้ แล้วเขาก็ปิดได้เป็นเขียวเนาะ แรงซื้อ พอแท่งนี้เราแต่ว่าเส้น อี เอ็ม เอ อ่ะก็ชี้ลงนะ เพราะว่าแบบว่าก็คือแบบลงมาเรื่อยๆ เทรนเป็นเทรนลงเนาะ คราวนี้เราก็เลยต้องรอให้เขาลงมาที่แนวโดจินี้เนาะ เพื่อมารับแรงแรงๆอ่ะ เพราะว่า แรงเขาเข้าตรงนี้อยู่เหมือนกัน ก็พอเขาลงมาแล้วลงมาได้อีกหน่อยนึง มาเจอพวกปลายไส้ตรงเนี้ย แล้วก็ดีดกลับไปได้เลย ก็ สรุปแล้วก็ปิดบนแนวนะ ชนะไปอยู่นะคะ อืม มีรีเจ็คนะ อ๋อ ไม่ขึ้น ขึ้นไปไม่ทันอีก รอ รอแป๊บหนึ่ง โอ้โห กดได้บนนะ เสียวอยู่นะ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ขึ้นไปก่อน คือเรากดตรงเส้นนี้เลยนะ ที่เขาลงมานะ ลุ้นไป เพราะว่าเรากดข้างล่างแล้ว แต่ว่าเขาโดดไปติดข้างบนอ่ะ อืม ก็ ไม่อยาก ไม่อยากเทรดแบบว่า อ่า ไม่อยากแบบกด เบิ้ลเนาะ อือหือ โหดเกิน แรงเยอะอยู่นะ โอเค ก็ชนะไปนะคะสองเอ่อได้อีกสองไม้เนาะ ก็คือ แท่งเนี้ยเขาพักไปแล้วหนึ่ง ก็คือหลุดหลุดจากแนว อันนี้ให้ย้อนให้ก่อนนะ หลุดจากแนวไส้ตรงนี้ไป แต่ตรงเนี้ยมีเส้นกิดอยู่ ซึ่งแท่งนี้มาเล่นกับเส้นกิดและปิดใต้เส้นกิด และพอเป็นแท่งนี้ก็กลายเป็น อ่าสองแท่งเทียนก็แดงขึ้นกิน แล้วแท่งนี้ก็ลงมาได้อีกหนึ่งแท่งโดยมาเล่นยังมาเล่นอยู่กับ แนวเก่าปลายไส้ของอันเก่าอยู่ แท่งนี้ก็มาเล่นนะ ก็คือมาเล่นแล้วก็ไม่ผ่าน แท่งนี้ก็ไม่ผ่าน แต่ด้วยเส้น อี เอ็ม เอ ก็มันเป็นเทรนขึ้นเนาะ แล้วก็ชี้ขึ้นละ ตรงเนี้ยชิดชิดเทรนเลย ชิดแนวต้านเลย คราวนี้เขาก็ลงมารับแรงตรง อ่าเส้น อี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นตัวโดจิด้วยเนาะ แล้วก็โดนดันกลับไปเนาะ ไปปิดได้เหนือเส้นอ่าเส้นกิจนะ ซึ่งเราไม่ได้ตีแนวไว้เนาะ เพราะว่าเราจะรอขึ้นข้างบน คราวนี้เขาก็ปิดได้ อ่า สูงกว่าปลายไส้ด้วย พอแท่งนี้ เราก็รอ ให้เขาลงมาที่เส้นกิจ เขาลงมาแล้วมี reject จอบกด กดที่เส้นกิจนะ แต่กระโดดขึ้นไปติดข้างบนเลย ตรงเนื้อแท่งเขียวนี่เลยนะ เนื้อบนเนี่ยนะ ก็ ลงมาอยู่พักหนึ่งมาเล่นกับแนวเส้นกิจอยู่พักหนึ่งเนาะ ตอนแรกก็นึกว่าเขาขึ้นไปแล้วโดนดีดลงมาอีก แต่ว่าพอลงมาอีกก็โดนดีดกลับไป ก็คือแรงซื้อเข้าเยอะนะคะ ด้วยอ่าเทรนกำลังขึ้น แล้วก็เพิ่งจะอ่าถูกเส้น อี เอ็ม เอ ดันกลับไป ก็เลยทำให้กลับเป็นเขียวโดจิเขียวได้ ก็ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะวันนี้เล่นไปทั้งหมดสี่ไม้นะคะ ชนะสามแพ้หนึ่งนะคะ ก็มีการแอบตีแนวไว้ก่อนเนาะกราฟไม่สวยเราก็ต้องพักพักไปธุระเสร็จแล้วก็ว่างเราก็กลับมาเล่นต่อนะคะ ก็ จอบเล่นด้วยการตีแนวรับแนวต้าน แล้วก็ใช้ rejection ในการเข้าเล่นนะ แต่ก็สามารถเล่นในรูปแบบตามเทรนได้เช่นกันเนาะก็ถูกใจการ เทรดของจ็อบในแบบของจ็อบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ็อบลงนะคะ และขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ